ในโลกที่ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ คนที่อดทนได้มากกว่า คือคนที่เดินไปไกลกว่าเสมอ คลิปนี้ไม่ได้มีไว้ปลอบใจ แต่มีไว้ปลุกใจ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนตัวเองจริงๆ ฟังให้จบ แล้วคุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ความสำเร็จไม่ชอบคนใจเร็ว ทุกความสำเร็จมีราคาที่ต้องจ่าย และคนใจร้อนมักไม่มีวันได้ครอบครองมัน ลองหลับตาสักครู่แล้วนึกถึงเป้าหมายของคุณ มันใหญ่แค่ไหน คุณเคยอยากได้มันเร็วที่สุดไหม แล้วคุณรู้สึกยังไง เวลาที่มันยังมาไม่ถึง คนส่วนใหญ่ในโลกนี้พ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่มต้นจริงจัง เพราะเขาคิดว่าความสำเร็จคือเรื่องของโชค ความเร็ว และเส้นทางลัด แต่ในความจริงมันกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เพราะอะไร ทำไมคนใจเร็วถึงแพ้ เพราะใจร้อนทำให้คนมองแค่เป้าหมาย แต่ใจเย็นทำให้คนมองเห็นกระบวนการ คนใจเร็วจะรีบวิ่งไปโดยไม่ดูทาง พอสะดุดก็ถอดใจ แต่คนที่อดทน แม้จะล้มสิบครั้ง เขาจะลุกขึ้นสิบครั้ง และลุกด้วยความเข้าใจมากขึ้นทุกครั้ง ความสำเร็จต้องใช้เวลาและการยอมรับความช้า ลองมองดูธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่ใช้เวลากี่ปี กว่าจะสูง ดวงจันทร์ยังต้องโคจรเป็นวัฏจักรกว่าจะเต็มดวง แม้แต่คนยังต้องหัดคลานก่อนจะเดิน แล้วถึงจะวิ่ง แล้วทำไมคุณถึงต้องการสำเร็จภายในหนึ่งเดือน บางทีความล่าช้าอาจเป็นบทเรียน คุณรู้ไหม บางครั้งที่ความฝันยังมาไม่ถึง ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่อาจเป็นเพราะคุณยังไม่เข้าใจบทเรียนที่ชีวิตอยากสอน ความสำเร็จไม่ได้อยากให้คุณได้มันเร็ว แต่มันอยากให้คุณได้มันในเวลาที่คุณคู่ควร เพราะถ้าคุณยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ยังอ่อนแอกับคำพูดคนอื่น ยังล้มเลิกง่ายๆเวลาล้ม แล้วคุณจะรักษาความสำเร็จในวันที่มันมาถึงได้ยังไง จิตวิทยาเปลี่ยนชีวิต ฝึกใจให้ช้า หนึ่ง ฝึกรอโดยไม่หงุดหงิด เวลาทำอะไรแล้วมันช้า ให้ถามตัวเองว่า ฉันกำลังเรียนรู้อะไรจากจังหวะนี้ สอง เปลี่ยนคำถามในหัว จากเมื่อไหร่จะสำเร็จ เป็น ฉันกำลังเติบโตด้านไหนอยู่ตอนนี้ สาม ตัดเสียงรบกวนจากคนใจเร็ว หยุดเปรียบเทียบ หยุดมองคนที่ไปไกลกว่า เพราะทุกคนมีเส้นทางที่ใช้เวลาต่างกัน เพราะสุดท้าย คนที่ช้าแต่ไปถึง คือผู้ชนะตัวจริง คุณอาจไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คุณอาจเป็นคนเดียวที่ไม่เคยหยุดเดิน ในวันที่คนอื่นรีบ แต่คุณเลือกอดทน ในวันที่คนอื่นท้อ แต่คุณยังพยายาม ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่า แต่คุณยังเห็นคุณค่าของการเดินต่อ ความสำเร็จจะค่อยๆขยับเข้ามา เงียบๆ แต่มั่นคง ความสำเร็จไม่ชอบคนใจเร็ว เพราะความสำเร็จไม่ชอบคนขาดความอดทน เก่งไม่พอ ต้องอึดให้เป็น สำเร็จไม่พอ ต้องรักษาใจให้มั่น และทั้งหมดเริ่มต้นจากการช้าลง แล้วเข้าใจให้มากขึ้น
ความอดทนคือทักษะไม่ใช่พรสวรรค์ อย่าคิดว่าคนอดทนได้คือคนที่เกิดมาเข้มแข็ง ความอดทนไม่ใช่ของติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่มันคือสิ่งที่ฝึกได้ต่างหาก ในโลกใบนี้ มีคนอยู่สองแบบ คนที่บ่นก่อนลงมือ กับคนที่ลงมือแม้รู้ว่าต้องทนอีกนาน คนแบบแรกมักใช้ชีวิตวนอยู่กับคำว่า เมื่อไหร่จะสบาย แต่คนแบบที่สองจะพูดแค่ว่า อดทนอีกนิด เดี๋ยวมันจะดีขึ้น อะไรคือสิ่งที่แยกคนสองกลุ่มนี้ออกจากกัน ไม่ใช่ ไอ คิว ไม่ใช่โอกาส แต่คือความอดทนที่เขาฝึกได้จนกลายเป็นอาวุธเงียบในชีวิต ความเข้าใจผิดที่ทำให้คนล้มเลิกเร็ว หลายคนเชื่อว่า ฉันไม่เก่งเรื่องอดทน เพราะนิสัยฉันใจร้อน ฉันทนไม่ได้ เพราะพื้นเพฉันไม่เคยเจอความลำบาก แต่นั่นคือคำพูดที่คนอ่อนแอสร้างขึ้นเอง เพื่อให้ตัวเองดูไม่ผิด ในความจริง ไม่มีใครอดทนเก่งตั้งแต่แรกหรอก ทุกคนต้องผ่านการเจ็บ ก่อนจะเรียนรู้ว่า ความอดทนคือรากของความมั่นคง ฝึกความอดทนเท่ากับฝึกชีวิตให้แข็งแกร่ง อยากเก่งขึ้นหรอ อยากสำเร็จใช่ไหม ก่อนอื่น ต้องฝึกทนให้เก่งก่อน เพราะโลกนี้ไม่เคยง่ายกับคนใจอ่อน และไม่เคยปราณีกับคนที่ยอมแพ้เร็ว ความอดทนที่แท้จริง คือการไม่โกรธเมื่อโดนดูถูก แต่ใช้คำพูดแย่ๆเหล่านั้น เป็นแรงผลัก ไม่ใช่แรงดึง มันคือการนั่งอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย แต่ยังหายใจเข้า แล้วบอกตัวเองว่า ฉันยังอยู่ ฉันยังไปต่อ เทคนิคฝึกความอดทนแบบคนธรรมดา แต่ผลลัพธ์ไม่ธรรมดา หนึ่ง ตื่นมาแล้วบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่รีบ เพราะรีบเท่ากับเร่งอารมณ์ แต่การช้าลงเท่ากับพื้นที่ของการควบคุมใจ สอง ทำสิ่งที่ไม่อยากทำวันละหนึ่งอย่าง เช่น ล้างจานทันทีหลังทานเสร็จ วิ่งแม้ฝนตก ทำงานแม้ไม่มีอารมณ์ สิ่งพวกนี้คือเวทกล้ามเนื้อความอดทน สาม อดทนกับความเงียบ หยุดเช็คโทรศัพท์ตอนเบื่อ ฝึกอยู่กับตัวเองสิบนาที เพราะคุณที่อยู่กับตัวเองได้นาน คือคนที่ใจนิ่งกว่าใคร จุดสังเกต คุณกำลังขาดความอดทนอยู่หรือเปล่า ทำอะไรไม่เกินสามวันก็เปลี่ยนใจ ต้องการผลลัพธ์เร็วเกินจริง เวลามีปัญหาชอบบ่นก่อนแก้ อารมณ์ขึ้นลงง่าย พอเหนื่อยก็ล้มเลิก ถ้าคุณเป็นแบบนี้ไม่ผิด แต่คุณต้องรู้ว่า ความสำเร็จที่แท้จริง จะไม่มีทางอยู่กับคนที่เลิกกลางทาง ความอดทนคือการลงทุนระยะยาว มันอาจไม่ให้ผลทันที แต่มันจะค่อยๆสร้างคุณ จากคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรมาหยุดได้อีกต่อไป เหมือนเหล็กที่โดนเผาก่อนจะแข็งแรง เหมือนเพชรที่โดนแรงกดทับ ก่อนจะสวยงาม คุณเองก็เช่นกัน อยากสำเร็จต้องอดทนให้เก่งก่อน อยากกลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ ต้องอดกับเรื่องเล็กๆให้เป็น ไม่มีพรสวรรค์ไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าใจที่อดทนได้ และไม่มีใครสร้างอนาคตที่ดีได้ ถ้ายังแพ้ใจตัวเองอยู่ทุกวัน
เหนื่อยได้ แต่อย่าขาดวินัย เหนื่อยไม่ใช่เหตุผลให้หยุด เหนื่อยคือสัญญาณว่าเรากำลังเดินอยู่จริง ในแต่ละวันคุณรู้ไหมว่ามีคนจำนวนมากที่ล้มเลิก ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่พยายาม แต่เพราะเขาขาดวินัยในวันที่รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแล้วนอน เหนื่อยแล้วดึงตัวเองออกจากเส้นทาง เหนื่อยแล้วบอกว่าไว้ค่อยกลับมาทำพรุ่งนี้ ฟังดูเหมือนไม่ผิด แต่ถ้าคุณทำแบบนี้ซ้ำๆ วันหนึ่ง คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ทำอะไรได้สำเร็จเลย เพราะวินัยคือสะพานที่เชื่อมความเหนื่อยไปยังความสำเร็จ ลองถามตัวเองดูเงียบๆ คุณมี passion แค่ตอนอารมณ์ดีหรือเปล่า แล้วพอวันไหนไม่มีอารมณ์ คุณยังทำต่อไหม คำถามนี้แหละ ที่แยกมืออาชีพออกจากมือสมัครเล่น แรงจูงใจมักไม่อยู่กับเรานาน แต่วินัยจะอยู่กับเรา แม้ไม่มีแรงจะยิ้ม คนส่วนใหญ่รอให้มีกำลังใจถึงจะลงมือ แต่คนที่สำเร็จ เขาลงมือแม้ไม่มีใครให้กำลังใจ เพราะเขารู้ว่า กำลังใจที่ดีที่สุดคือวินัยที่เราสร้างขึ้นเอง จิตวิทยาวินัย ทำไมต้องทำซ้ำแม้จะเบื่อ สมองของมนุษย์ถูกออกแบบให้เบื่อสิ่งที่ซ้ำ แต่น่าแปลก ชีวิตของคนที่สำเร็จทุกคนกลับถูกสร้างจากการทำสิ่งเดิมซ้ำๆ นักดนตรีเก่ง เพราะซ้อมบรรเลงเสียงเดิมวันละหลายร้อยรอบ นักกีฬาเก่ง เพราะซ้อมท่าเดิมวันละนับพันครั้ง และนักต่อสู้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ เพราะเขาตื่นเช้าทำในสิ่งที่ควรทำ แม้ไม่มีใครเห็น เคล็ดลับ วินัยไม่ใช่เรื่องใหญ่โต แต่มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ทำสิ่งเล็กๆให้เสร็จทุกวัน เช่น เก็บที่นอน เดินวันละสิบนาที อ่านวันละหน้า ไม่ใช่แค่ทำ แต่ทำจนเป็นนิสัย เพราะนิสัยคือสิ่งที่เราไม่ต้องฝืนอีกต่อไป จดบันทึกความสม่ำเสมอ ให้สมองเห็นว่าเรากำลังเปลี่ยนแปลงแม้เพียงเล็กน้อย คนที่เหนื่อยแต่ยังทำต่อได้คือคนที่ชนะ อย่ารอวันอารมณ์ดี อย่ารอวันที่พร้อม เพราะไม่มีวันไหนที่คุณจะพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จงฝึกใจให้ทำในวันที่ไม่อยากทำ เพราะนั่นคือวันที่จะสร้างเส้นใยเหล็กในจิตใจคุณ วินัยเท่ากับอิสระ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าการมีวินัยคือการกดดันตัวเอง แต่ในความจริง คนที่มีวินัยคือคนที่มีอิสระมากที่สุดในโลก เพราะเขาไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ ไม่ต้องรอใครมาเตือน ไม่ต้องกลัวล้ม เพราะเขาพร้อมลุกเอง วินัยคือพลังที่ทำให้คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ทุกวัน เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่ห้ามขาดวินัย เพราะทุกครั้งที่คุณฝืนทำ แม้ไม่อยากทำ คุณกำลังสร้างรากฐานให้ความสำเร็จของคุณมั่นคงขึ้นอีกระดับ และวันหนึ่ง คนทั้งโลกจะสงสัยว่า คุณทำได้ยังไง แต่เพียงคุณเท่านั้นที่รู้ว่า คุณแค่ไม่เคยหยุด แม้ในวันที่รู้สึกหมดแรง คนที่อดทนเก่ง มักพูดน้อย แต่ไปไกล คนที่พูดน้อยไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้ แต่เขาอาจกำลังใช้เวลาเงียบๆ เพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูด ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียง เสียงของคำอวด เสียงของคำบ่น เสียงของคนที่ชอบพูดมากกว่าลงมือ แต่คุณรู้ไหมว่า เสียงที่ทรงพลังที่สุด คือความเงียบของคนที่กำลังลงมืออยู่เงียบๆ เขาไม่พูดว่าเหนื่อย เขาไม่ประกาศว่ากำลังอดทน แต่วันหนึ่งเขาจะเดินมาถึงปลายทาง และทุกคนจะหันกลับมาเห็นเขาแบบไม่ทันตั้งตัว คนที่พูดน้อยมักอดทนได้มากกว่า เพราะคนที่พูดน้อยใช้พลังไปกับคิดและทำมากกว่าการอธิบาย เขาไม่เสียเวลาขอคำยืนยันจากใคร ไม่ต้องอธิบายความฝันให้คนที่ไม่เข้าใจ และไม่ต้องรอเสียงปรบมือเพื่อจะเริ่มต้นลงมือทำ จิตวิทยาเงียบคือพลังที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คุณสังเกตไหมว่า เวลาคนพูดน้อย คนรอบข้างจะเริ่มฟังเขามากขึ้น เพราะความเงียบคือความขลัง คือการไม่ต้องรีบร้อนเอาชนะใครด้วยคำพูด มันคือการรู้ว่า โลกไม่ได้ต้องการคนพูดเก่งเสมอไป แต่อยากเห็นคนที่ทำได้จริง สิ่งที่คนอดทนเก่งมักทำแต่ไม่พูด หนึ่ง ฝึกทำสิ่งเดิมทุกวันแม้ไม่มีใครชม สอง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะรู้ว่าเกมของตัวเองไม่เหมือนใคร สาม ไม่โพสต์ทุกความพยายามลงโซเชียล เพราะรู้ว่าไม่ต้องให้ใครรับรู้ก็เดินต่อได้ สี่ ไม่หวังคำชม ไม่กลัวคำดูถูก เพราะใจเขามั่นคงพอที่จะไม่เปลี่ยนเพราะคำพูด พูดให้น้อยแล้วให้ผลลัพธ์เป็นคนพูดแทน คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่สำเร็จระดับโลกมักมีบุคลิกนิ่ง ไม่ใช่เพราะหยิ่ง แต่เพราะเขารู้ว่าพลังของเขาอยู่ในการกระทำ ไม่ใช่ในคำอธิบาย เพราะเมื่อคุณเงียบ คุณฟังตัวเองได้ชัดขึ้น คุณเห็นคนอื่นชัดขึ้น และคุณจะใช้พลังงานกับสิ่งที่สำคัญจริงๆมากขึ้น ความเงียบไม่ได้แปลว่าอ่อนแอ แต่คือความมั่นใจที่ไม่ต้องอธิบาย คนที่อดทนเงียบๆ คือคนที่รู้ว่าไม่จำเป็นต้องรีบให้ใครเข้าใจ เพราะเขาเข้าใจตัวเองดีพอ เขาไม่กลัวคำถาม ไม่หวั่นคำวิจารณ์ และที่สำคัญ เขารู้ว่าคำตอบทุกอย่าง มันจะชัดเจนที่สุดในวันที่เขาทำสำเร็จ พูดให้น้อย แล้วลงมือให้มาก อย่าเสียพลังไปกับการอธิบายในวันที่คุณยังสร้างอะไรไม่สำเร็จ เพราะวันหนึ่ง ผลลัพธ์จะเป็นเสียงที่ดังกว่าทุกคำพูดที่เคยพูดไว้ และคนที่พูดน้อย แต่ทำจริง มักเป็นคนที่ไปไกลกว่าที่ใครคาดไว้เสมอ
ความเงียบคืออาวุธของคนสำเร็จ บางครั้งเสียงที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้มาจากเสียงตะโกน แต่มาจากความเงียบของคนที่รู้ว่าเขาจะทำอะไร ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง เสียงของคำพูด เสียงของการแข่งขัน เสียงของคนที่อยากเป็นที่ยอมรับ คนที่เงียบจึงมักถูกมองว่าอ่อนแอ แต่ในความจริง คนที่เงียบที่สุดกลับเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้มากที่สุด ความเงียบคือพื้นที่ปลอดภัยของคนที่มั่นใจในตัวเอง ลองสังเกตดู คนที่มั่นใจจริงๆ ไม่ค่อยพูดว่าฉันจะสำเร็จ ไม่ต้องรีบโชว์ ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะเขารู้ว่าเวลาจะพูดแทนเขาเอง จิตวิทยาเบื้องหลังความเงียบ หนึ่ง เงียบคือการควบคุมอารมณ์ คนที่พูดทุกอารมณ์คือคนที่ใจไม่นิ่ง แต่คนที่เงียบแล้วคิดก่อนพูด คือคนที่มีวุฒิภาวะ สอง เงียบคือพื้นที่ให้ตัวเองเข้าใจสถานการณ์ บางครั้งการพูดมากทำให้เราพลาด แต่การเงียบฟังและสังเกตทำให้เราเข้าใจเกมและวางแผนแม่นยำกว่า เงียบไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาพูด คนสำเร็จมักพูดน้อย แต่ผลลัพธ์เสียงดัง คนที่ประสบความสำเร็จสูงๆ มักเป็นคนสุขุม เวลาพูด พูดสั้นแต่ชัด เวลาฟัง ตั้งใจฟัง เวลาคิด คิดลึกกว่าที่พูดออกมา และเวลาทำ เขาลงมือแบบไม่ต้องประกาศ เพราะเขารู้ว่า เสียงตะโกนไม่ได้น่าฟังเท่าผลลัพธ์จริง ฝึกใช้ความเงียบให้เป็นพลัง ไม่ใช่จุดอ่อน หยุดพูดในเวลาที่คนอื่นพูดมาก ฟังโดยไม่ต้องรีบแทรก คิดก่อนตอบแม้ในเรื่องเล็ก ไม่ตอบโต้ในทุกคำวิจารณ์ เพราะคุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกคนด้วยคำพูด แต่คุณชนะได้ด้วยการไม่พูดเลยแม้แต่คำเดียว
ความเงียบ คือการยืนหยัดโดยไม่ต้องอธิบาย อย่าคิดว่าคนที่เงียบแพ้นะ เพราะในบางครั้ง คนที่เงียบคือคนเดียวในห้องที่ควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด ความเงียบของคุณวันนี้ จะกลายเป็นเสียงคำรามในวันข้างหน้า วันหนึ่ง คนที่เคยมองข้ามคุณ จะต้องหันกลับมา แล้วพบว่า คุณกลายเป็นคนที่เขาเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณ วันนี้คุณอาจยังไม่เก่ง คุณอาจยังไม่มีอะไรให้พูด แต่คุณมีสิ่งหนึ่งที่คนจำนวนมากไม่มี คือพลังเงียบที่คุณกำลังฝึกอยู่เงียบๆ และในวันข้างหน้า ความเงียบนี้ จะกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนฟัง โดยที่คุณไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว
อย่ากลัวคำดูถูก มันคือแรงผลักชั้นดี ไม่มีใครในโลกนี้ไม่เคยถูกดูถูก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้คำดูถูกนั้นผลักตัวเองให้สูงขึ้นได้ บางคนโดนดูถูกแล้วหยุดเดิน แต่บางคนโดนดูถูกแล้วกลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าดูถูกอีกเลย สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่สถานการณ์ แต่คือวิธีตอบสนองของใจ คำดูถูกไม่ได้ฆ่าคุณ มันแค่กระตุกใจคุณให้ลุกขึ้น ลองนึกถึงประโยคเหล่านี้ ทำไมยังจนอยู่แบบนี้ คนอย่างเธอไม่มีวันสำเร็จหรอก อย่าฝันสูงเกินไปเลย ไม่เหมาะกับเธอหรอก เสียงพวกนี้เคยเข้าหูคุณไหม หากเคย อย่าพยายามลืมมัน จงจำมันไว้ แต่ไม่ใช่เพื่อล้มเหลวตามคำเขา แต่เพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาคิดผิดอย่างไม่น่าให้อภัย จิตวิทยาเชิงลึก แรงดูถูก แรงกว่ากำลังใจ การให้กำลังใจ บางครั้งมันทำให้ใจเราสบาย แต่การถูกดูถูก มันทำให้ใจเราร้อน และถ้าคุณเอาไฟนั้นไปเผาตัวเอง คุณจะแค่ไหม้ แต่ถ้าคุณเอาไฟนั้นไปจุดเครื่องยนต์ชีวิต คุณจะไปได้ไกล แบบที่คนดูถูกไม่มีวันตามทัน คนที่ถูกดูถูกบ่อย มักเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ลึกที่สุด เพราะพวกเขารู้ว่า โลกไม่เคยใจดีกับคนธรรมดา และคำดูถูกคือของขวัญจากชีวิตที่เอาไว้ทดสอบว่า คุณพร้อมจะเปลี่ยนจริงหรือยัง เปลี่ยนคำดูถูกเป็นพลังเงียบในใจคุณ หนึ่ง จำคำดูถูกไว้ในสมอง ไม่ใช่ในหัวใจ อย่าเก็บเอาไว้ให้เจ็บ แต่เก็บไว้ใช้ ใช้ตอนเหนื่อย ใช้ตอนอยากล้มเลิก ใช้ตอนที่รู้สึกไร้ค่า
สอง ตอบกลับด้วยผลลัพธ์ ไม่ใช่คำพูด ไม่มีคำตอบไหนที่มีน้ำหนักเท่ากับการทำให้เห็นจริง สาม อย่าพยายามอธิบายอะไรให้คนผิดเข้าใจ คนที่ดูถูกคุณมักไม่ได้ต้องการความเข้าใจ เขาแค่ไม่เชื่อว่าคุณจะทำได้ ถ้าคุณใช้พลังไปกับการทำได้จริง ทุกอย่างจะจบเอง คำดูถูกเท่ากับเครื่องทดสอบความเชื่อมั่นของคุณ หากคุณยอมแพ้ แสดงว่าคุณเชื่อเขา หากคุณยืนขึ้น แสดงว่าคุณเชื่อตัวเอง และในโลกนี้ไม่มีใครจะอยู่กับคุณตลอดทาง นอกจากความเชื่อในตัวเองเท่านั้น อย่ากลัวคำดูถูก แต่จงกลัวว่า คุณจะไม่เหลือพลังใจพอที่จะเปลี่ยนมันเป็นพลังขับเคลื่อน ใครจะพูดอะไรก็ได้ แต่คุณเท่านั้นที่กำหนดปลายทางตัวเอง วันหนึ่ง คนที่เคยดูถูกคุณ จะต้องเงียบลง เมื่อเห็นสิ่งที่คุณกลายเป็น เขาอาจไม่ขอโทษ เขาอาจยังไม่ยอมรับ แต่คุณจะไม่แคร์อีกแล้ว เพราะคุณไม่ได้เดินมาถึงจุดนี้เพื่อเอาคำชมจากเขา คุณเดินมา เพราะคุณใช้ทุกคำดูถูกเป็นพลังสร้างตัวเอง อย่ากลัวคำดูถูก ใช้มันให้เป็นพลังลับเงียบๆ แล้วเดินต่อไป ไม่มีใครเก่งตั้งแต่วันแรก แต่อย่ายอมแพ้ในวันสุดท้าย อย่าตัดสินตัวเองจากวันที่ยังไม่เก่ง เพราะคนที่คุณชื่นชมที่สุดในวันนี้ ก็เคยทำอะไรไม่เป็นมาก่อน ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ แม้แต่คนที่คุณคิดว่าเขามีพรสวรรค์ แม้แต่คนที่ดูประสบความสำเร็จตั้งแต่ยังเด็ก พวกเขาก็ล้ม พวกเขาก็เคยท้อ และพวกเขาก็เคยเกือบยอมแพ้เหมือนคุณ ความแตกต่างมีเพียงอย่างเดียว เขาไม่ยอมแพ้ก่อนถึงวันสุดท้าย วันแรกไม่มีทางสมบูรณ์แบบ และวันสุดท้ายยังมาไม่ถึง จงให้โอกาสตัวเองได้หกล้ม จงให้ตัวเองได้ทำพลาด จงให้เวลาได้ขัดเกลาฝีมือ และให้หัวใจได้เติบโตทีละวัน เพราะคนที่ท้อกลางทางจะไม่มีวันได้รู้เลยว่า เขาเก่งแค่ไหน ถ้าเขาแค่เดินต่ออีกนิดเดียว
จิตวิทยาการเติบโต เก่งไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือผลลัพธ์ของคนที่ไม่เลิก คุณไม่ต้องเก่งที่สุด คุณแค่ต้องอยู่กับเส้นทางให้นานพอ จนวันที่คนอื่นล้มเลิกไปหมด แล้วคุณคือคนสุดท้ายที่ยังยืนอยู่ แล้ววันนั้น คุณจะไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป คุณจะกลายเป็นหลักฐานมีชีวิตว่า อดทนให้เก่ง เท่ากับชีวิตเปลี่ยนได้จริง วิธีฝึกให้ไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่รู้สึกไร้ค่า หนึ่ง หยุดเปรียบเทียบกับใคร คนอื่นสำเร็จเร็ว นั่นคือของเขา คุณสำเร็จช้า แต่อาจมั่นคงกว่า จงเปรียบเทียบกับตัวคุณเมื่อวานพอ สอง สร้างเป้าหมายเล็กๆ ระยะสั้น วันนี้ทำแค่ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เพราะความเปลี่ยนแปลงใหญ่สร้างจากความดีขึ้นวันละนิด สาม ให้กำลังใจตัวเองเหมือนเพื่อนรักคนหนึ่ง หยุดว่า หยุดด่า หยุดตำหนิตัวเอง ลองพูดกับตัวเองว่า เธอเก่งมากที่ยังไม่ยอมแพ้จนถึงวันนี้ อย่ายอมแพ้ในวันสุดท้าย เพราะคุณอาจใกล้กว่าที่คิด บางครั้งคุณกำลังจะไปถึง แต่คุณล้มเลิกก่อนจะได้รู้ว่า อีกแค่ก้าวเดียวคือจุดเปลี่ยน ชีวิตไม่ได้รอให้คุณพร้อม มันแค่อยากรู้ว่า คุณจะยืนหยัดได้นานพอไหม จนได้เห็นผลลัพธ์ที่คุณคู่ควร สุดท้าย ความสำเร็จไม่ได้มอบให้กับคนที่เก่งตั้งแต่แรก แต่มอบให้กับคนที่อดทนต่อความไม่เก่งได้นานพอ ไม่ต้องพิสูจน์ให้คนอื่นเห็น แค่พิสูจน์ให้ตัวเองเชื่อ ว่าฉันจะไม่เลิกเดิน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันแรก คุณอาจยังไม่เก่ง วันที่สอง คุณอาจยังไม่มั่นใจ วันที่สิบ คุณอาจยังเหนื่อย แต่วันสุดท้าย คุณจะกลายเป็นอีกคนที่ไม่มีใครกล้าเดาได้เลยว่า คุณเคยเป็นคนที่เคยจะยอมแพ้ และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้น เพราะคุณเลือกไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว